สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สองถึงสิบหก พฤษภาคมนะครับของชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมดเลย ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคนกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันนะครับ หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะ แล้วก็ชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไปนะครับ แล้วคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ตรง อันนี้มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วนะครับ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็เออถ้าเกิดชาวราศีกรกฎท่านใดเนี่ยที่มีการเลิก เลิกลากับคนรักไปแต่พอมาดูดวงคลิปนี้แล้วรู้สึกมันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักยังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับ ก็ให้ยึดคำทำนาย คลิปนี้เป็นหลักไปเลยนะจ๊ะ มาดูกันเนาะว่าในอดีตที่ผ่านมากรกฎเป็นยังไงบ้างนะครับ กรกฎที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกอยากพอใครบางคนแล้วในความสัมพันธ์ รู้สึกไม่อยากเอาแล้วรู้สึกเหนื่อยอะนะ รู้สึกว่าเขาคนนี้กลับมาทีไรก็สร้างปัญหาให้คุณความเหนื่อยใจให้คุณทุกทีเลย ฉะนั้นฉันไม่อยากกลับไปกับคนนี้อีกแล้วอะคุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยมาเต็มทีแล้วอะนะครับ แล้วมองย้อนกลับไปในอดีตก็โอ้โหฉันทำ เยอะแยะหมดเลย แล้วมันสิ่งที่ได้มาเนี่ยแม่งมีแต่คราบน้ำตา <laughs> มีแต่ความเสียใจเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นคุณรู้สึกว่าไม่เอาอะถ้าจะให้คนนี้คนนี้กลับมาหรือไปยุ่งคนนี้อีกฉันไม่อยากเอาแล้วอยากพอดีกว่านะครับ แล้วก็ปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึงหนึ่ง มิถุนายนเนาะ ปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง คุณเองก็รู้สึกว่าพอใจในจุดที่คุณยืนนะครับ พอใจแหละนะ แล้วเพียงแต่ว่าเขาเองอ่ะก็ยังอยากกลับมา มีความเสียดายคุณเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยังอยากกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งให้มันดีขึ้นนะ อยากสานสัมพันธ์แต่เพียงแต่ว่าเขาก็รู้ว่าคุณไม่เปิดโอกาสให้เขาแน่ๆเลย ฉะนั้นก็จะรอจังหวะและรอเวลาที่จะสานสัมพันธ์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าความในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะ มาดูกันนะครับ ว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คิดยังไงต่อกันเนาะ อืมเรามองว่าคุณไม่อยากไปยุ่งแล้วล่ะถึงเขาจะเป็นคนที่คุณเคยรักเคยอะไรต่างๆมาที่ผ่านมาเคยรักมากๆเลยนะคนนี้แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณไม่ค่อยอยากยุ่งคุณอยากมีทางเลือกทางเดินใน เอ่อชีวิตในของตัวคุณเองนะครับฉะนั้นเรามองว่าถ้าให้กลับไปหาเก่าๆเนี่ยเรามองว่าคุณไม่ค่อยอยากกลับ นะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าโอเคล่ะเคยรักแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมีความกลัวมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นมานะครับ แล้วเขาล่ะเขาเออเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ อืม เรามองว่าเขาค่อนข้างเสียดายแหละที่ผ่านมาเขาค่อนข้างสำนึกผิดในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปนะครับในสิ่งนั้น ค่อนข้างสำนึกผิดมากๆเลยแล้วเขากำลังตัดสินใจอยู่ว่า ทำยังไงดีให้ความสัมพันธ์เนี้ยแล้วก็ไม่รู้ทำยังไงดีด้วยว่าให้ให้เหตุการณ์มันดีขึ้นฉะนั้นเขาค่อนข้าง คิดหนักอะนะได้แต่ปล่อยเวลาให้ให้เวลาผ่านไปโดยไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้นะครับค่อนข้างเสียดายแล้วก็มีความหึงหวงคุณด้วยถ้าเกิดรู้ว่ามีคนมายุ่งวุ่นวายกับคุณเกิดขึ้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าระหว่างวันที่สองถึงสิบหกพฤษภาคมเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ บอกไว้ก่อนนะว่า โดยปกติเนี่ยดวงเหตุการณ์จะขึ้นตามช่วงเวลาที่ผมแบ่งไว้ให้นะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของ เอ่อช่วงลำดับเหตุการณ์บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าในช่วงแรกก่อนแล้วก็วันที่วันที่สองถึงแปดพฤษภาคมเนี่ยชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ช่วงนี้คุณก็ไม่ค่อยอยากไปสนใจใครทั้งนั้นแหละอยากไปโฟกัสเรื่องการงานของฉันนะครับ ไปงานของคุณให้มันผ่านไปแล้วก็ไม่ค่อยอยากไปวุ่นวายใครด้วยซ้ำใครมายุ่งช่วงนี้กรกฎระวังนิดนึงนะช่วงนี้คุณจะมีความหงุดหงิดคน เออโทษทีครับ นะคุณไม่ค่อยอยากไปกลับไปวุ่นวายหรอกคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วฉันเหนื่อยแล้วว่าฉันอยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีกว่าไม่อยากกลับไปเจอปัญหาเก่าๆ ไปเรื่องเจอเจอสิ่งเก่าๆอยู่แล้วฉันพอแล้วอะนะเพราะเขาก็ยังเพราะเพราะคุณเองก็ยังมองเขาในในมีอคติ มองเขาในไม่ค่อยดีเหมือนกันอยู่นะปัจจุบันนะครับ แล้วเขาล่ะเออไม่ใช่สิแล้วระหว่างวันที่เก้าถึงสิบหกพฤษภาคมลาเป็นยังไงต่อไปเนาะ เก้าถึงสิบหกพฤษภาคมคุณก็ยังเหมือนเดิมนะคุณก็เลือกที่จะไม่สนใจกลับไปนะครับต่อให้ ต่อให้คุณไปเจอเขาที่ซ้ำมีการพูดคุยด้วยคำคุณก็จะไม่กลับไปนะครับเพราะคุณตัดสินใจได้ว่าในจุดที่ฉันเลือกนะโอเคละ อาจจะต้องมีความเสียใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความเสียใจหรือเสียใจทั้งสองฝ่ายบ้างแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วมัน คุณได้จากถามในใจว่ามาเห็นค่าอะไรคุณในตอนนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมมาไม่เคยเห็นค่าแล้วทำไมเห็นค่าทำไมตอนที่มันทุกอย่างมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎไว้แค่นี้นะครับชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดู อยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือจะดูดวงเรื่องคู่ เรื่องอะไรในอนาคตนะครับเกี่ยวกับความรักก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้นี่ขอลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า